ร้อยห้าสิบแปดคน โอ้ สวัสดีค่ะ <laughs> พักนิดเดียวก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ มาเลี้ยงวัวต่อเนาะ แล้วก็ชมท้องทุ่งของบ้านสามสาวนะคะ บ้านสามสาวนี้ยังไม่ได้ไถ ยังไม่ไถนาเลยนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำการไถนะคะ ตรงนี้ อ่า มาเลี้ยงวัวต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาชมธรรมชาติที่สวยงามนะคะ เขียวขจีนะคะ ต้นไม้เยอะนะคะ บนพื้นที่ น่าจะประมาณสักสิบสามไร่นะคะ อันนี้ที่เห็นต้นใหญ่ๆนี่ก็คือต้นยางนานะคะ นี่ก็ปลูกหลายปีแล้วนะคะ ปลูกหลายปีแล้วนะคะ ก็โอเคใหญ่ เป็นต้นที่ปลูก ปลูกแล้วก็ เป็นต้นที่ทนทานต่อดินฟ้าอากาศนะคะ ก็ไม่ ไม่ค่อย ต้นมันจะไม่ ไม่ตายนะคะ มันจะทนนะคะ ปลูกไว้นะคะ ให้ดูก่อน อันนี้ก็ต้นยางนารอบรั้วขอบชิดนะคะ อ่า ยางนานะคะ ยางนา ตรงโน้นก็ยางนาทั้งหมดเลยนะคะ อันนั้นไม่ใช่ ตัวนั้นไม่ใช่นะคะ วัวก็ฉลาดเหมือนกันนะคะ เวลากินหญ้าเขาก็ไปกินในที่ร่มนะคะ นี่จะให้ไปดูที่ใกล้ๆ ยางนานะคะ ขอบคุณนะคะ เจ็ดล้านดวงใจนะคะ มาเลี้ยงวัวกับสามสาวเนาะ มาเลี้ยงวัวต่อแล้วก็ชมธรรมชาติ สวยงามของบ้านสามสาวนะคะ ให้ดู อากาศร้อน ตอนเที่ยงๆพอดีเนาะ วัวเขาก็จะเข้าไปที่ร่มนะคะ เดี๋ยวจะไปดูวัว อันนี้ก็เห็นไหมต้นตัวนี้เนี่ยมันหักลงมาแล้วก็มันมา มาถูกยอดต้นยางนาเราทำให้ต้นยางนาเรานี้หักไปด้วยนะคะ ธรรมชาตินะคะนี่ ลมพัดมา ฝนตกแรงนะคะ ลมพัดมาแล้วก็ ฝนตกแรงก็เลยทำให้กิ่งไม้หัก ทับต้นยางนาของเราที่อยู่เขตใกล้ติดต่อกันนะคะ แต่ก่อนมันก็ห่างอยู่นะ แล้วก็ทำห่างจากรั้วอยู่นะคะ ทำให้ยอดของต้นยางนาตัวต้นนี้หักไปนะคะ ที่เห็นก็ต้นยางนาเหมือนกันนะคะ ส่วนวัวนะคะ ก็ไปกิน บ้านเราเรียกว่าต้นพอก แต่ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ไม่แน่ใจสามสาวก็ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับต้นไม้เท่าไหร่ รู้ไม่กี่ต้นนะคะ ขอบคุณ สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ สวยมาก สวยมาก <laughs> เดิน เลาะทุ่งก็เลยจะได้ยินเสียงหายใจแรงนิดหนึ่ง เอาเด็กๆฉลาดกว่าเราอีกนะ ไปอยู่ในที่ร่มนะคะ เห็นไหม <laughs> ต้นพอกมันกินใบมันด้วยเนาะ วัวมันชอบกินเนาะ วัว ตัวเมียนี่ตัวเมีย เอ๊ะจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร จำชื่อวัวไม่ค่อยได้ ส่วนมากมีแต่คุณแม่นะคะ เป็นคนตั้งชื่อวัวนะคะ อ่า อยู่ในที่ร่ม ฉลาดฉลาด แล้วริมคลองนะ นี่เขาเรียกว่าต้น ต้นพอกนะคะ ภาษา อีสานว่าต้นพอก แต่ภาษากลางเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ใครรู้ก็ทักมาบอกได้นะคะ ขอบคุณนะคะ สิบสองล้านดวงใจ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ ดูน้องวัวนะคะ ชอบแสดงว่ามันกินใบของต้นพอกอยู่เหมือนกัน เลี้ยงวัวต่อเนาะดูดูธรรมชาติบ้านบ้านนา บ้านสามสาวไปด้วยนะคะ โอ้อยู่ในกลางแดดเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องจะร้อนเดี๋ยวเข้าไปในที่ร่มก่อน ถูกแดดกับเครื่องจะนั้นอีกนะนี่ ก็ถ้า ฤดูเห็ดโคนออกเนาะก็จะเห็ดออกด้วยนะคะ ป่าท้องทุ่งของบ้านของสามสาวนะคะ ก็จะเป็นที่ เรียกว่าอะไรเห็ดออกเนาะเห็ด มีทุกเห็ด เห็ดโคลน บ้านภาษาบ้านสามสาวว่าเห็ดเตาเห็ดตาเห็ดตาบ ภาษาบ้านเฮาห้องว่าเห็ดตาบ เขาห้องเห็ดโคลนเนาะ แล้วก็เห็ดตับเตานะคะ ก็แสดงว่าพื้นที่แถวนี้นะคะเคยอุดมสมบูรณ์พอสมควรนะคะแต่ด้วยการที่มีการขุดลอก ระบบน้ำนะคะตอนนั้นก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับ ประชาชนเขาก็มาขุดลอก ทีนี้ก็เลยทำให้ที่นาของเรานี่ อยู่สูงกว่าคลองนะคะเลยทำให้ นาของเราเนี่ยไม่มีน้ำเลยทีนี้ก็แห้งแล้งไปตามระเบียบดูเลย ไม่มีน้ำเลยแห้งแล้งเลยก็เลยยังไม่ทำทำการไถที่นานะคะขอบคุณสิบหกล้านดวงใจนะคะก็เลยยังไม่ได้ไถที่นาเลย ก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้ กอไผ่จะเยอะมากที่นาของสามสาวนะคะจะมีกอไผ่นะไม้ไผ่ป่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไผ่บ้าน กิมชุง มีอะไรนะลืมละ เยอะปลูกทุกพันธุ์เขาว่าอันไหนดีปลูกนะคะปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินนะคะ กินได้หน่อไม้มีทุกพันธุ์เลยนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดนี่ก็ เราจะปลูกต้นไผ่ไว้ตรงริมคลองนี้เพราะว่าจะเป็นยึดดินเนาะไม่ให้ดินพังนะคะ ตรงคลองขอบคลอง นี่วัวก็เริ่มกลับไปกินอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่ อืม ไหมวัวก็ลงไป ปกติเขาก็ถ้าถ้าน้ำแห้งอย่างนี้นะคะ ดูให้ดูดูคลองก่อนเด้อ เดี๋ยวจะว่าสามสาวว่าเป็นยังไง <laughs> คลองเห็นไหมคะมีไหมน้ำไม่มีจ้ะ เห็นไหมไม่มีน้ำสักแอบเลย ไม่มีน้ำเลยนะคะ ถ้าอยากจะได้น้ำในฤดูแล้งนี่ก็ต้องไปซื้อนะคะไปซื้อมาแล้วก็ให้เขาส่งผ่านมานะคะให้วัวทานนะคะ จะแห้งแล้งประมาณนี้เลย ก็เลยทำให้การเก็บเกี่ยวตอนนั้นปลูกไปห้าไร่ได้ข้าว ได้ข้าวสี่กระสอบ โอ้โห ห้าไร่แล้วได้ข้าวสี่กระสอบ แล้วก็หญ้าก็เต็มเลย โอ้โห เป็นปีที่ ลงทุนนี้เป็นหมื่นเลยนะ หมื่นกว่าบาทเลยนะ ค่า ค่าที่นาเนี่ยโอ้ยังไม่ ได้อะไรเลย ก็ยังคิดว่า โอ้ย จะทำนาไหมนี่ เพราะว่าถ้าทำมันก็ เหมือนกับการที่เราต้องซื้อข้าวเองเลยเนาะ เพราะต้องลงทุนทั้ง ตอนที่เป็น อ่า ช่วงทำนามันอาจจะมีฝนมาแล้วก็ดูดน้ำขึ้นไปตรงที่นาที่มันอยู่ที่สูงเนาะ อยู่ตรงที่สูงให้มันมีน้ำเข้าไปที่นาก็ โอ้ทีนี้เรามีแต่ผู้หญิงเนาะ ป่วยกันระนาวเลย ยกเครื่องสูบน้ำ ซื้อลงทุนอีกเครื่องสูบน้ำนะคะ เพื่อจะเอาน้ำเข้าที่นา แต่ก็ผลผลิตก็เหมือนว่านะคะ ห้าไร่ก็ได้สี่กระสอบนะ หญ้านี่ไม่ต้องนับเลย มีแต่หญ้านะคะ เพราะว่ามันไม่มีน้ำ มันไม่มีฝนตกเลย คือระบบ มีคลองผ่าน แต่ว่าไม่มีระบบน้ำอะไรนี้เข้ามานะคะ ก็เลยทำให้เป็นปัญหาที่ว่า คือมีการขุดลอกแล้วก็ไม่มีการทำต่อเนื่องเนาะ มันก็เลยทำให้กลายเป็นว่าที่เราอยู่ที่สูง และน้ำมันก็เข้ามาไม่ถึงแต่ก่อนนี้มันจะเป็นระบบ เป็นฝายล้นไปเนาะ มันก็จะทำให้สามารถที่น้ำเข้าไปในที่นาได้ก็ทำให้ โอ้ข้าวเรานี่ก็ งามนะคะ พอดีการเปลี่ยนระบบอะไรหลายๆอย่างเนาะคะ การพัฒนาอะไรที่ยังไม่ต่อเนื่องก็ทำให้ส่งผลทำให้การเกษตรของเรานี้ ผลผลิตเราไม่ได้นะคะ ผลผลิตเราไม่ได้ที่เท่าที่ควรนะคะ ขอบคุณ สิบเก้า ล้านดวงใจนะคะ ที่มาฟังสามสาวพูดนะคะ เกี่ยวกับที่นาของเราเนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเรานี้ต้อง ต้องคิดแล้วคิดอีกนะคะ ก็เลยต้องจำ จำเป็นต้องหว่านนะคะ ถ้าดำนี่ไม่ได้เลย ไหนจะจ้างคนดำนา คนเกี่ยวข้าว คนมัดข้าว คนนวดข้าว โอ้โห ไถอีก จ้างคนไถอีก โอ้โห ลงทุนนี้แบบว่า สองหมื่นสามหมื่นนี่ไม่ได้อยู่เลยนะ ที่นา ก็เลยต้อง คือเราต้องอาศัยฝนอย่างเดียวเนาะ จะทำระบบสระน้ำทำนะคะ แต่ว่าน้ำก็ไม่อยู่นะคะ เพราะว่า มันแห้งแล้งเนาะ ฝนไม่ตกจริงๆ โดยพื้นที่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาววัวก็กลับน่าจะไปกินอีกภาคหนึ่งแล้วนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของบ้านสามสาวเองนะคะ จะปลูกไผ่ ไผ่เลี้ยงเนาะเขาเรียกว่าไผ่เลี้ยงเนาะอันนั้นก็เยอะไผ่เลี้ยง แล้วก็ไผ่ป่า อันนี้ต้นไม้ โอ้ร่มรื่นเย็นสบายค่ะ อันนี้ก็วัวอีกตัวหนึ่งเดินทีหลังเพื่อนกลับทีหลังเพื่อน จะเดินทางกลับไปกินอีกฟากหนึ่งนะคะ เพื่อนไปทางโน้นแล้ว โน่นโน่นเพื่อนไปทางโน้นแล้วป่ะไปเร็วเร็วเร็วมา มากับเราเลยมาเร็ว มาด้วยกันเร็วเร็วเร็ว มามาข้ามคลองไปเลยนะคะ ข้ามคลอง ไม่กลัวค่ะ ข้ามคลองเพราะว่าคลองไม่มีน้ำค่ะ ให้ดูเลย ไม่มีน้ำเลย <laughs> บ้านเราคลองบ้านเราไม่มีน้ำจ้า อ่า เดินลงมานี่โห ให้ดูเลย มีแต่ใบไม้ค่ะ วัวก็ไปละ นะ ขอบคุณนะคะสิบล้านดวงใจ อันนี้ก็ต้นยางนานะนี่ต้นยางนาอีกฝั่งหนึ่งก็ยางนา ตัวนี้ก็ต้นยางนา ยางนาเราปลูกทุกที่เลยค่ะต้นยางนาเราเยอะ พื้นที่เรากว้างเราก็ลง แบ่งเป็นสัดส่วนนะคะว่าตรงไหนที่จะปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ ต้นไม้ของเราเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ยางนาต้นนี้ใหญ่แล้วเนาะ เพิ่งลงผลผลิตไป อันนี้ก็ยางนานะ อันนี้เพิ่งลงไป โอ้ไรสองสามปีแล้วนะคะยางนา ยางนานะคะ ต้นยางนาเยอะแยะไปหมด ที่มองเห็นนะคะเห็นไหมข้างนอกไปนะต้นเล็กๆก็ต้นยางนานะคะที่กำลังปลูก ไม่ตายนะแดดแบบนี้นะไม่ ยังรอดชีวิตอยู่นะคะถ้าเราไม่รดน้ำมันปรับสภาพเนาะด้วย ด้วยธรรมชาติเนาะโดยธรรมชาติ มันก็จะมีการปรับสภาพของตัวเองนะคะถ้าอากาศร้อนอะไรนี่ต้นต้นยางนาเนี่ยเป็นต้นที่ทนแดดทนฝนจริงๆนะคะ รอดน้อยน้อยรายนะคะที่ ต้นมันเล็กจริงๆนะคะถึงถึงชีวิตมันไม่รอดนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะพามาดูต้นไม้นะคะ ธรรมชาติบ้านนาต้นไม้สวยงามนะคะ ต้นบุษบกบ่หรือต้นบุษบกนะคะ ธรรมชาติ ถ้าเป็นป่าในนี้มันก็จะทำให้มีเห็ดเกิดขึ้นได้เยอะเหมือนกันนะครับ อืมเห็นไหม ต้นยางนาเหรอ ดูก่อน ต้นยางนาเหรอ ไม่ใช่ต้นอะไร ต้นตะแบก นี่ต้นไม้ของเรา ยางนา ต้นแคนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เรากำลังปลูกนะคะ พื้นที่นี้เรากำหนดว่าจะให้เป็นป่าเนาะ ปลูกเป็นต้นยางนาทั้งหมดนะคะ ขึ้น แบ่งโซนให้เป็นเรียบร้อย เพราะว่าเราต้องแบ่งพื้นที่ในการ ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำนาแล้วก็ที่เลี้ยงวัวด้วยนะคะ ให้มันสมดุลเนาะ ป่าไม้ธรรมชาติบ้านบ้านสวนเยอะแยะเลยค่ะ ก็มะม่วงหิมพานต์มันจะร่มรื่นนะคะ เราก็เน้นการปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อให้สิ่งแวดล้อมของเรานะคะ มีอากาศบริสุทธิ์เนาะ ที่สำคัญนะสังเกตตรงไหนที่ปลูกต้นไม้เยอะฝนก็จะตก อันนี้ก็เริ่มมีที่ฝนมาตก ตกมาเยอะแล้วสังเกต พื้นที่ใกล้เคียงที่เขาปลูกต้นไม้ก็ ฝนตกเยอะนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ พามาชม มาเลี้ยงวัวเนาะแล้วก็ดูธรรมชาติรอบบ้านของสามสาวนะคะ ต้นตัวนี้ก็ต้นสะเดานะคะ ปลูกต้นสะเดานี้เราปลูกไปนานๆมันก็จะทำให้เป็นไม้อย่างดีเลยนะ ไม้เวลาไปทำ เครื่องเฟอร์นิเจอร์เนาะทำเป็นโต๊ะเก้าอี้นี่ก็โอ้ทนหน้าต่าง หน้าต่างประตูนี้ก็โอเคเลยนะคะ ต้นมัน แมลงไม่เข้าใกล้เลย <laughs> ด้วยกลิ่นของต้นสะเดาเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณอาปูเนาะอาปู thank you thank you my friend นะคะ thank you ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ thank you my friend นะคะ ที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ อีกสักหน่อยก็จะหยุดไลฟ์แล้วค่ะ เพื่อนหายไปหมดละ เพื่อนไปทานข้าวเนาะ พักเที่ยงทานข้าวกันก่อนเนาะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอจบไลฟ์กับธรรมชาติที่สวยงามให้ดูเลย สวยงามนะคะ ธรรมชาติที่สวยงาม อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไร ภาษาบ้านเราว่าต้นแก่เนาะ แต่ว่าภาษากลางไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไร สาบเสือบ่เนี่ยสาบเสือ อันนั้นก็ยางนานะคะ ยางนาเยอะค่ะ มีทุกรุ่น มีทุกรุ่น รุ่นที่กำลังปลูกใหม่นี่ก็เต็ม อ้าวตาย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  ร้อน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 อะไร แมลงรบกวน อ่า อีกสักสองนาทีนะคะ ให้ดูธรรมชาติที่ไกลๆนั่นก็ต้นยางนาค่ะ มีทุกรุ่น ต้นยางนา ต้นอะไรนะเขาเรียกว่าต้น อะไร ลืมละ ตะแบก ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ก่อนมันเป็นป่าเนาะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เลย สามสาวก็เลยมีโครงการที่จะปลูกป่านะคะ คืนธรรมชาติให้เหมือนเดิมนะคะ กำลังปลูก ก็จะทำให้ร่มรื่นนะคะ ความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาอีกครั้งนะคะ เราก็ปลูก ปลูกเห็ดลงไปด้วยนะคะ ปลูกเห็ดไปด้วย ปลูกเห็ดลองดูนะคะ ก็ได้ผล ได้ผลอยู่นะคะ แต่ว่าบางทีเราก็มาไม่ทันคนอื่นนะคะ เขามาเอาของเราไปก่อน ความจริงเราก็ปลูก ปลูกเองนะคะ เห็ดถ้าใครได้ยินก็ห้ามเข้ามาเนาะ เพราะว่าเห็ดเรานี่ก็ปลูกเองนะคะ เห็ดละโงกนะคะ เห็ดละโงกที่เราได้ผลผลิตไปแล้วนะคะ เห็ดละโงก เห็ดละโงก ได้ผลนะคะ ที่เขาบอกเอา เอาดอกที่มันแก่แล้วนะคะ กับ ซื้อ ซื้อต้นยาง ยางนาที่มีเชื้อเห็ดมาปลูกนะคะ เขาไม่โกหกนะคะ พอดีโอเคเลย มันก็ออกผลผลิตทำให้เราได้ ได้ทานไปแล้วนะคะ ออกมาสองสามปีแล้วนะคะ แต่ปีที่แล้วนี้เราน่าจะเป็นแบบว่าด้วยพื้นที่ที่เรายังไม่ทำรอบล้อขอบ ขอบชิดนะคะ ก็เลยทำให้ อาจจะทำให้เราไม่ทันคนอื่นที่เขามาเอา เข้ามาเอาเนาะ อันนี้เป็นที่สถานที่เราปลูกนะคะ เห็ดละโงก เราปลูกเห็ด อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับ เราปลูกเองนะครับ เห็ด ถ้าจะไปตามธรรมชาติก็ต้องไปที่โน่นนะคะ ที่อื่นนะคะ แต่ว่าที่นาเรานี่ปลูกเห็ดเองนะคะ ทุกอย่างนะคะ คือปลูก ปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกเห็ดด้วย จะพยายามให้เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์นะคะ เพื่อว่า โลกของเราก็จะได้ลดภาวะโลกร้อนด้วยเนาะ ต้นไม้อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะคะ ต้นไม้เขียวขจีท้องทุ่งนะคะ มีต้นไม้ทุกที่เลยนะคะ ต้นไผ่นะคะ เราก็ปลูกรอบคลองนะคะ เพื่อเป็นที่ยึดดินนะคะ ที่ยึดดินนะคะ ถ้าที่เราปลูกนะคะ ลงไผ่ ลงต้นไผ่รอบเลยเนี่ยนี่ก็ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งแล้วก็อีกต้นหนึ่ง เราปลูกรอบหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นที่ยึด ยึดคลองไม่ให้มันพังไปนะคะ มันจะได้แข็งแรงไม่มีปัญหานะคะ ปลูกหมดเลยนะคะ ปลูกปลูก อันนี้ก็ต้นยางนาใกล้ๆ ว้าว แมลง แมลงรบกวน อืม ต้น หมากแดงบ้านเฮาภาษากลาง ไม่รู้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ต้นแคนเหรอ ไม่รู้ พูดถูกหรือพูดผิด เดี๋ยวเขาน่าจะศึกษามาได้ดี แล้วก็จะได้บรรยายได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจสามสาวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ Thank you my friend นะคะ Thank you my friend for follow me นะคะ Thank you นะคะ อาจจะพูดไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะมีเพื่อนต่างประเทศ เข้ามาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ก็ thank you นะคะ thank you everybody เนาะ ทุกๆคนนะคะ อ่า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ สามสาวก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สามสาวก็ถือโอกาสอาจจะไลฟ์บ่อยหน่อยนะวันนี้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดพอดีเนาะชดเชย ชดเชยมานะคะ ก็เลยทำให้มีโอกาสได้มาไลฟ์สด ห่างหายไปนานนะคะ ก็คิดถึงทุกคนก็เลยทำให้อาจจะไลฟ์สดบ่อยหน่อยนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังไม่ลืม ยังแวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นค่อยพบกันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณห้าล้านดวงใจ และขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ Thank you my friend ฮอตชิปอยู่บ่